คมRecap ช่วงนี้มาเช็คพยากรณ์อากาศกันสักหน่อยฮะภายใน 24 ชั่วโมงของวันนี้นั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนกันแล้วที่ทราบมาครับว่าในส่วนของกทมนั้นมีฝนหนักถึง 60% เลยทีเดียวคนไหนนะครับผมที่เดินทางไปไหนก็ต้องเตรียมร่มเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะฮะจากกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนครับลักษณะเช่นนี้ทุกคนทำให้ประเทศไทยนั้นยังคงมีฝนฟ้าคะนองและก็มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากนะครับจะเป็นบริเวณด้านรับมรสุมขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนั้นระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่เกิดขึ้นไว้ด้วยครับผม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนั้นมีกำลังปานกลางฮะโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตรครับส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและก็อ่าวไทยนั้นนะฮะทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นจะสูงที่ 1-2 เมตรครับขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะฮะสำหรับภาคเหนือนะฮะมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่และก็มีฝนตกบางแห่งนะครับผมในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านตากกำแพงเพชรและก็พิษณุโลกส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ฮะและก็มีฝนตกหนักบางแห่งครับผมโดยเฉพาะจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครและก็นครพนมส่วนภาคกลางครับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และก็มีฝนตกหนักบางแห่งครับจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีและก็พระนครศรีอยุธยาครับสำหรับภาคตะวันออกนะฮะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่เช่นกันครับผมแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งฮะบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและก็ตราดนะฮะส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับผมมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและก็นครศรีธรรมราชครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะฮะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อย่างเช่นจังหวัดระนองนะครับส่วนกรุงเทพและปริมณฑลครับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และก็มีฝนตกหนักบางแห่งครับและสำหรับข้อควรระวังนะครับสำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะฮะให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักครับผมส่วนท่านไหนนะฮะที่เดินเรืออยู่นะครับก็ให้หลีกเลี่ยงนะครับบริเวณที่มีฝนตกหนักนะฮะสำหรับคลิปถัดไปนะฮะคมRecap ของเราจะนำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกต้องติดตามนะฮะถ้าไม่คมฝีไม่พูดครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ